สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมาจัดแผนในสไตล์โค้ชเชฟเฟอร์กัสในสไตล์ possession game นะที่มาด้วยระบบ 4-3-3 นะ ในส่วนสไตล์การเล่นก็แน่นอนนะตามสไตล์ possession game เลยนะก็จะเน้นต่อบอลเป็นหลัก แล้วก็จะออกริมเส้นนะ จะเปิด cut back หรือว่าทำจี้1-2 จากริมเส้นก็ได้ หรือว่าจะเปิดโหม่งก็ได้นะ โอเคฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ เราก็มาต่อกันเลยดีกว่านะBase team setting ที่เราจะใช้นะ ก็จะเป็นของทีมชาติสเปนนะ ก็มาตรงที่การตั้งค่าทีมหลักนะ แล้วก็ไปเรียกทีมชาติสเปนได้เลยสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทีมชาติสเปนอยู่ตรงไหนก็มาที่ยุโรปแล้วก็มาตรงทีมชาตินะ แล้วก็มาเลื่อนหาทีมชาติสเปนได้เลยอะนี่ฮะ นี่หลังจากที่เราเลือก base team setting เป็นทีมชาติสเปนเรียบร้อยแล้วก็มาเรียกแผน default formation นะปึ๊บก็ให้มันก็จะออกมาเป็น 4-3-3 แบบนี้ แต่ว่าต้องขอเน้นย้ำก่อนนะว่าแผน default formation จะมีการอัปเดตนะ ทุกวันพฤหัสบดีนะ บางครั้งมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็ยังจะเป็น 4-3-3 เหมือนเดิม ในส่วนโค้ชที่ผมจะใช้ก็จะเป็นโค้ชในสไตล์ Possession Game คำถามคือใช้โค้ชคนอื่นนอกจากโค้ชเชฟฟอร์มกัสได้ไหมคำตอบคือได้เหมือนกันนะ แต่ว่ารูปแบบการเล่นนะ การต่อบอลอาจจะมีช้ามีเร็วก็ขึ้นอยู่กับสไตล์โค้ชคนนั้นๆด้วยนะ แต่ว่าในส่วนตัวในที่นี้ผมก็ใช้เป็นโค้ชสายฟรีนั่นคือโค้ชเชฟฟอร์มกัสเลยแล้วกันนะ นี่ฮะก็จะมาด้วยสไตล์ Possession Game นี่เลย ค่าพลังก็อยู่ที่ 89 นะ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะก็ถือว่า ก็เป็นของฟรีที่ดีนะ รวมถึงlink up แล้วก็ boost ด้วย boost นี่ก็จะเป็นการจ่ายบอลโด่ง แล้วก็การมีส่วนร่วมในเกมรับนะนี่ฮะในส่วน link up ก็จะเป็นการโยนบอลยาวคล้ายๆของฟาบิโอคาเปโลเลยนะ ก็ถือว่าดีเลยนะ ใครที่เล่นเป็นสายโยนบอลยาวนะ แต่ว่าจะมาด้วยสไตล์ possession game ก็ต้องกะจังหวะดีนะ ถ้าใครจะไปโยนยาว แต่ในส่วนตัวนะ ในแผนนี้ผมจะไม่ใช้ link up นะ ต่อมาฮะก็จะเป็นการจัดตัวนะ ซึ่งผมก็ได้จัดตัวไว้ล่วงหน้านะ เพื่อความรวดเร็วนะ นี่ก็ออกมาเป็นประมาณนี้เลยอะเริ่มจากผู้รักษาประตูฮะ ผู้รักษาประตูผมใช้เป็นไซออนซูซูกินะนี่โอ้หน้าญี่ปุ่นนะ ก็จะมาด้วยสไตล์ Attacking Goalkeeper นะ ผมแนะนำเลยนะ ถ้าเป็นสไตล์ Possession Game หรือว่า Quick Counter เนี่ย ให้เป็นในสไตล์ Attacking Goalkeeper หรือว่าผู้รักษาประตูตัวรุกนะ สไตล์พวกนี้จะใช้เท้าเก่งมากๆเลยนะ สามารถเล่นบอลกับพื้นได้ วางบอลโด่งได้นะ นี่ผมก็พามาดูค่าพลังของไซออนซูซูกินะ นี่ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ การจ่ายบอลโด่งอยู่ที่ 73นะก็ถือว่าดีเลยนะ เอาเรื่องจัดนะ การวางบอลยาวเลื่อนบอลกับพื้นก็ได้เหมือนกันนะ บอลเลียดนะ นี่ ในส่วนค่าพลังผู้รักษาประตูนะ ก็จุดเด่นก็อยู่ที่การรับรู้ของ GK นะ หรือว่าความเป็นผู้รักษาประตูนี่ก็ พอได้อยู่นะครับพลังนะ ก็ตามสไตล์ของฟรีนะ ค่าพลังมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะ แต่ว่า ด้วยที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ นี่ฮะ ค่าพลังก็เอาเรื่องเหมือนกันนะถ้าปรับดีๆนะ แล้วก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของพลังการเตะแล้วก็การกระโดดอยู่ที่ 80 ขึ้นนะ นี่ก็ประมาณนี้เลยส่วนสกิลมีแค่สกิลเดียวฮะนั่นคือ สกิลขว้างบอลไกลนะ ตำแหน่งต่อมาฮะตำแหน่งของคู่เซนเตอร์นะก็จะเป็น The Destroyer ร่างนี้นะนั่นคือ Dayo Upamecano นะ นี่ฮะก็เป็นตัวแจกฟรีนะทำกิจกรรมได้ในกิจกรรมกัปตันซึบาสะนะ นี่ฮะไดโยเวกาโนก็มาด้วยสูงสูง186อายุ 26 ปีนะร่างนี้ ก็จะมาด้วยสไตล์จอมทำลายล้างหรือว่า The Destroyer นะ นี่ค่าพลังก็ตามนั้นฮะจ่ายวันไม่ค่อยทีนะ แต่ว่า เรื่องลูกกลางอากาศนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ค่าพลังเกมรับนี่ถือว่าสูงเลยนะ ในสำหรับตัวสายฟรีนะ อันนี้สูงกว่าของโทนี่ทำอีกนะร่างนี้เนี่ย แต่ว่าข้อเสียฮะอยู่ตรงที่การเร่งความเร็วนะอยู่แค่ 69 นะ ไม่ถึง 70 แต่ว่าสปีดความเร็วเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้ สกิลก็มีครบเลยนะสำหรับไดโยบุกาโนร่างนี้ ต่อมาฮะ คู่เซนเตอร์ของไดโยบุกาโนก็จะเป็นเวอร์จิลฟอนไดร่างการ์ดเขียวร่างนี้นะ นี่เลยฮะ ก็จะมาด้วยสไตล์บิวอัพนะ นี่ก็ตามค่าพลังสไตล์บิวอัพนะ ก็จะเน้นเรื่องการจ่ายบอลใช่ไหมการจ่ายบอลโด่งอยู่ที่ 76 การเล่นบอลเลียดอยู่ที่ 68 ก็ถือว่าใช้ได้ ลูกโหม่งก็พอได้ฮะ นี่ประมาณนี้เลย ในส่วนของเกมรับก็นะ ตามสไตล์ของฟรีนะก็ค่าพลังไม่ค่อยจัดจ้านสักเท่าไหร่ ก็ถือว่าพอเล่นได้ตามสไตล์บิวอัพแล้วก็จะมาเรื่องในทดแทนของเรื่องของ ความเร็วนะ ที่จะทดแทนในสไตล์บิวอัพก็ถือว่าใช้ได้นะ สกิลก็มีครบเลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะสำหรับสายฟรี ต่อมาฮะในแบ็คทั้งสองข้างนี้ผมก็จะใช้สไตล์ไม่เหมือนกันนะ เริ่มจากทางด้านซ้ายก็จะเป็นเทโอเฮอร์นเดสนะ ก็จะมาด้วยสไตล์ ฟูลแบ็กตัวปิดสกอร์นะ ก็จะเป็นแบ็กที่ชอบวิ่งเข้าขอบหน้าเขตโทษนะ จะไม่ออกริมเส้นนะ คือว่าวิ่งตัดเข้าในเลยนะ เข้าไปรอทำประตูหรือว่าทำจี้1-2เนี่ย ซึ่งก็เหมาะมากนะสำหรับใครที่ชอบเจาะตรงกลางนะ ไม่ชอบเล่นริมเส้นก็แบ็กสไตล์นี้ก็เหมาะสมนะ ในส่วนค่าพลังนะก็จะเน้นไปทางเกมรุกซะส่วนใหญ่นะ เกมรับก็พอได้นะ สปีดก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยทีนะสำหรับเทโอเฮอร์นเดสร่างนี้นะ นี่อ่ะ ในต่อมา5แบ็คขวา แบ็คขวาผมก็ใช้เป็นร่างใหม่ของอัครามฮาคิมี่นะ นี่ก็จะมาด้วยสไตล์ฟูลแบ็กตัวรุกนะ ซึ่งหายากมากนะอันนี้ก็เป็นร่างการ์ดเขียวล่าสุดที่ผม เล่นกิจกรรมแล้วเปิดฟรีได้นะ ไม่ได้ใช้ทองเปิดนะ ค่าพลังฮะก็ รุกได้รับได้นะ เห็นไหมค่าพลังเกมรับนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ มีความดุดันแล้วก็มีความรับรู้ในเกมรับด้วย ส่วนในเรื่องความเร็วแล้วก็ speed ก็จะถูกลดลงมานิดนึงนะ เนี่ย skill ก็มีครบเลยนะสำหรับฮักคามฮาคิมี่อีกหนึ่งตำแหน่งนะที่สำคัญนะ นั่นคือตำแหน่งกลางรับนะ แนะนำเลยนะ ถ้าเล่นกลางรับตัวเดียวนะ ให้ใช้เป็นสไตล์สมอแดนกลางหรือว่า anchorman นะ ไม่แนะนำให้เป็นสไตล์ box to box สายรับนะ นี่ฮะแล้วก็มาดูค่าพลังของโรดี้นะ ที่จะมาด้วยสไตล์สมอแดนกลาง หรือว่า anchorman ก็โรดี้ร่างนี้นะ ก็จะมีจุดเด่นเรื่องการจ่ายบอลนะ ในส่วนเกมรับเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องนะ เพราะว่าสไตล์สมอแดนกลางทุกตัวอยู่แล้วนะ จะเด่นไปทางเรื่องเกมรับนะ แต่ว่าเรื่องการจ่ายบอลก็เป็นของแถมนะ ก็แล้วแต่ตัวผู้เล่นไปเนี่ยค่าพลังก็ประมาณนี้เลย skill จ่ายบอลก็มีครบนะสำหรับโรดี้ร่างนี้ร่างแจกฟรีนะ ในส่วนของ CM ทั้งสองตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะพอเริ่มต้นจากนิโคบาเลล่าก่อนเลยนะก็จะมาด้วยสไตล์ box to box นะ ให้หา box to box ที่สามารถเล่นได้ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกด้วยนะ นี่ผมก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นนิโคบาเลล่าร่างล่าสุดเลย ร่างนี้ฮะก็ สามารถเล่นเกมรุกได้แล้วก็รับได้พอประมาณนะ เอาไว้คอยไล่ pressing ดักบอลเนี่ย box to box ถือว่าสำคัญมากเลยนะ ถ้าไม่มี box to box เนี่ยรับรองนะว่าเล่นเกมรับเหนื่อยแน่นอนนะ เนี่ยค่าพลังก็ประมาณนี้นะ ก็จะเน้นที่ค่าพลัง stamina หรือว่าค่าพลังงานก็จะเยอะหน่อย ในส่วน skill ก็มีครบเลย ในส่วนของ CM อีกหนึ่งตัวก็จะมาด้วยสไตล์ผู้ประสานการบุกนะ หรือว่า Orchestrator ผมก็ใช้เป็นเปรดี้นะ นี่ ก็จะมาด้วยสไตล์ผู้ประสานการบุก ค่าพลังฮะก็จะเน้นไปที่การเลี้ยงบอลแล้วก็การจ่ายบอลเป็นหลักนะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ มันก็จะทำหน้าที่เหมือน Creative Playmaker นะ แต่ว่ามันจะไม่ดันสูงไปถึงหน้าขอบเขตโทษนะ มันจะอยู่ตรงกลางสนามเอาไว้คอย ต่อบอลทำที่1-2นะ เปลี่ยนจากซ้ายไปขวาเนี่ย หรือเวลาเราต่อบอลแล้วตื้อตันนะแล้วไม่มีตัวจ่ายเนี่ย Orchestrator นะก็จะไปรอรับบอลจากเรานะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากเลยนะ ในสไตล์พวกposition game หรือ out wide ต่อมา5ตำแหน่งที่สำคัญมากๆนะนั่นคือปีกทั้งสองข้างเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนจะเป็น ลาเฟล เลเอานะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็จะอ่านว่าลาเฟล เลเอา เนี่ยค่าพลังก็ เนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะสำหรับลาเฟล ตัวนี้ก็ได้มาได้ในกิจกรรมยิงจุดโทษนะ ก็ได้มา 2 ตัวติดเลยนะ ไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งมันจะแถมมาทำไมนะ ก็ค่าพลังเด็ดๆเลยก็จะเน้นที่ speed นะ ไม่ว่าจะเป็นลูก cut back เปิดโหม่งเนี่ยก็ได้หมดเลยนะสำหรับ ลาเฟล เลอานะ ในส่วนทางปีกขวานะก็จะเป็นลามินยาเมานะ นี่ก็จะมาด้วยสไตล์โรมมิ่งหรือว่าปีกเคลื่อนที่อิสระก็จะเป็นปีกที่ เคลื่อนที่ตัดเข้าในนะ ไปทำประตูหรือว่าไปทำชิ่ง 1-2 กับกองหน้า goal poacher ก็ได้นะ ก็ถือว่า เป็นตัวที่สำคัญอีกหนึ่งตัวนะในสไตล์ Position Game ในส่วนค่าพลังก็จะเน้นความคล่องแล้วก็ความเร็วเป็นหลักกันนะ เนี่ยในส่วนสกิลก็มีครบเลย มีทั้งปั่นลูกโค้งระยะไกลด้วยนะ แต่ไม่รู้จะปั่นเข้าหรือเปล่า และตำแหน่งสุดท้ายนะที่สำคัญมากๆเลยนะนั่นคือกองหน้านะ ผมจะใช้เป็นกองหน้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะ สูง 180 ขึ้นนะ นี่ผมก็เลยใช้เป็นเลวานดอฟสกี้ร่างการ์ดเขียวร่างนี้นะ นี่ก็จะมาด้วยสไตล์ Goal Poacher แต่ว่าผมให้เน้นค่าพลังตรงนี้นะ นั่นคือค่าพลังการจบสกอร์นะ นี่ค่าพลังการจบสกอร์แล้วก็การโหม่งบอลนะ ขอให้สัก 85 ขึ้นหรือว่า 90 ก็ยังดีนะเนี่ยค่าพลังก็อยู่ประมาณนี้เลยนะสำหรับเลวานดอฟสกี้ในส่วนค่าพลังความเร็วหรืออย่างอื่นก็นะ ค่อยไปเน้นตอนที่หลังก็ได้ แต่ว่าผมก็จะเน้นแค่ ค่าพลัง 2 อย่างนั่นคือการจบสกอร์แล้วก็ลูกโหม่งนะ ในส่วนสกิลก็มีครบเลยนะสำหรับเลวานดอฟสกี้ร่างนี้นะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะอ่ะต่อมาฮะในส่วนแท็กติกนะ แท็กติกโค้ดนี้ผมก็จะใช้เป็นแบบนี้นะ นั่นคือการ ยืนไม่หลุดตำแหน่งนะอันดับที่ 1 ก็จะใส่เป็นตรงเซนเตอร์เลย นี่เพราะว่าเวลาเล่นเกมบุกนะเซนเตอร์จะได้ไม่ได้ขึ้นสูงจนมากจนเกินไปนะ ไม่งั้นมันจะกลับมาเล่นเกมรับยาก แล้วก็จะใส่กองหน้ารอสวนนะนั่นคือเลวานดอฟสกี้แบบนี้เลยนะ แล้วก็การตั้งค่าใน การช่วยเล่นนะก็คือตั้งค่ากับดักล้ำหน้าด้วยนะ ถ้าไม่ตั้งนี่เจ๊งเลยนะนี่ตรงนี้อย่าลืมด้วยนะ โอเคฮะหลังจากที่เราจัดแผนแล้วก็จัดตัวผู้เล่นอะไรเรียบร้อยแล้วนะต่อไปก็จะเป็นภาคปฏิบัตินะ โอเคฮะเริ่มเกม ในส่วนเกมรุกนะก็จะเป็นการต่อบอลออกริมเส้นนะจะเป็นการเปิดโหม่งเปิด cut back หรือทำชิ่ง1-2เข้าไปข้างในก็ได้นะ ในส่วนเกมรับฮะก็จะเน้นเป็นการใช้ match up ดักบอลนะ นี่หรือไม่ก็ใช้เป็นเกมรับที่ตัวเองถนัดแล้วกัน แต่ว่าส่วนตัวผมผมจะใช้เป็น match up ดักบอล นี่ฮะพยายามออกมาที่ริมเส้นนะ นี่โดนแย่งบอลไปก็พยายาม แย่งบอลขึ้นมาให้ได้นะ พอได้บอลคืนมาแล้วก็ไม่ต้องไปใจร้อนอะไรมากมาย พยายาม set up ขึ้นมาใหม่ นี่ฮะ วางยาวมา อันนี้ก็คือประโยชน์ของผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าเก่งๆนะ พวกสไตล์ attacking goalkeeper นะ หรือว่าผู้รักษาประตูตัวรุกเนี่ย ข้อเด่นเลยคือจะวางบอลยาวแม่นเหมือนเมื่อกี้เลยนะ เหมือนโอฮาน่าญี่ปุ่นนะ นั่นคือไซออนซูซูกิ นี่ตอนนี้เราก็ต้องมาเล่นเกมรับมันก่อน รูปแบบเกมตรงข้ามนะก็ จะมาด้วยสไตล์เปิดโหม่งนะ ดูจากแผนแล้วนี่ครับบอลอยู่ที่ลามินยามาลเชนโยนะเปิดให้เปิดโหม่งไม่ได้นะ อันตรายนะ นี่ถ้าบางคนถามว่าทำไม เล่นแล้วไม่มีขีดเน็ตขึ้นนะ นี่คือเป็นโหมดPVP ธรรมดาหรือว่าโหมดออนไลน์นะแบบเล่นเร็วนะ ไม่ใช่แบบลง rank นะ เพราะว่าถ้าจะไปกดลง rank ผมรับรองนะกว่าจะได้คลิปนี่ผมเละเป็น10ตาแน่นอนนะ เพราะว่ามันหน่วงนะ โทรศัพท์มัน ไม่ค่อยไหวนะ ถ้าเล่นธรรมดามันลื่นอยู่แต่ว่าถ้าอัดคลิปด้วยเนี่ยมันหน่วงนิดนึงนะ มันเลยทำให้เสียจังหวะมาจังหวะนี้ขอเปิดโหม่งมาโค้งเรียบร้อยฮะลูกนี้ นี่ฮะเปิดโหม่งให้เลวานดอฟสกี้ก็โหม่งย้อนสอนไปฮะขึ้นนำมาแล้วฮะ1-0จากเลวานดอฟสกี้ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะในส่วนเกมรุกนะ จะออกริมเส้นเปิด cut back เปิดโหม่งอะไรได้หมดเลยนะ แต่ว่าขอจุดเริ่มต้นเนี่ยให้มาจากที่ริมเส้นโดยเป็นหลักนะ โอเคฮะเราก็มาเล่นเกมรับกันต่อ ในส่วนเกมรับก็บอกทีนึงนะ ผมใช้เป็นแบบอัพดักบอลนะ จะไม่ใช่เป็นการ pressing นะ มันก็แล้วแต่สไตล์โค้ชด้วยนะโค้ชอย่างเช่นฮันซี่ฟลิกเนี่ย pressing ได้อยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าโค้ชเชฟฟอร์เมกัสเนี่ยจะไล่ pressing ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เนี่ยออกมาริมเส้นเปิด cut back เปิดโหม่งก็ได้ได้หมดเลยนะ แล้วจะทำนะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นมาอยู่ที่ริมเส้นนะ เพราะว่าสไตล์โค้ชจะเน้นโจมตีริมเส้นนะสลับสไตล์ possession เกมของโค้ชเชฟฟอร์เมกัสนะ โอเคฮะเราก็ได้เป็นลูกเตะมุมนั้นแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเปิดมุมไม่ค่อยเข้าหัวสักเท่าไหร่นะ หรือว่าฝีมือการเปิดมุมเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ อ่ะ สูตรใครสูตรมันฮะแต่สูตรผมช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าหัวสักเท่าไหร่ เปิดมาลูกนี้โค้งๆฮะลามินยา เมาแหมไม่ได้ฮะ ยังเก็บได้อยู่ฮะคามฮาคิมี่ เทโอเฮอร์เดสพยายามทำชิ่ง1-2เข้าไปเรื่อย มาอยู่ที่เปเรดี้เทโอออกข้างมาให้ลาเฟล ยกมาลูกนี้แหมเกือบได้ลุ้นอยู่ฮะ ก็เกมรุกก็ประมาณนี้เลยนะ ออกริมเส้นจะเปิด cut back เปิดโหม่งนะย้ำอีกทีนะหรือว่าทำชิ่ง1-2เข้าไปก็ได้ แต่ว่าถ้าเราจะไปจอดตรงกลางนะ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้เยอะแต่ว่าต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะ ซึ่งมันก็ช้ามากๆนะกว่าจะรอ box to box เติมขึ้นมาทำที่1-2เนี่ย มันก็จะลำบากนะ เพราะว่าหน้ามันตัวเดียวนะนั่นคือ หน้า4-3เนี่ยมันหน้าตัวเดียวนะนั่นคือเลวันดอฟสกี้นะ แต่ว่าถ้าเป็น4-3แบบนี้นะ คือว่าออกริมเส้นเปิดโหม่งอย่างเดียวเลยนะ เปิดโหม่งเปิด cut back ก็ได้นะ แล้วแต่เราจะทำนะ นี่ฮะบอลอยู่ที่นิโคบาเลล่า เทโอเฮอร์เดสแหมเจอแย่งบอลได้โดยเปเรดี้ฮะ ปึ๊บอ่ะแย่งบอลคืนสวย ลาเฟล เลอา ปึ๊บปึ๊บนี่ทำชิ่งไปเทโอเติมเปิดโหม่งเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ ปึ๊บมันก็จะได้รู้นะ ถ้ากองหน้าเราจบสกอร์ดีหรือว่าโหม่งดีๆนะ พยายามหากองหน้าที่มันโหม่งดีๆนะ ก็ตามที่บอกไปนะ บอลอยู่ที่เทโอเฮอร์เนสนิโคบาเลล่าถูกแย่งบอลได้ ดักได้สวยฮะโรดี้ ออกข้างมาไม่ได้ นี่ก็จะพยายามไล่ pressing อยู่แต่ว่ามัน pressing ยากนะ เพราะว่าเรื่องด้วยสไตล์โค้ชด้วยนะ โอเค ก็จบครึ่งแรกไปนะทีมเราก็ยังนำอยู่นะ1-0โอเคฮะมาดูครึ่งที่ 2 กันต่อนะ ก็ยังคงเป็นรูปแบบเกมรุกริมเส้นเหมือนเดิมนะ เน้นต่อบอลทำชิ่ง1-2ออกริมเส้นเปิดโหม่งเปิด cut back ทำชิ่ง1-2อะไรก็วันไปนะ แต่ส่วนตัวจะเปิดโหม่ง อย่างเดียวนะ เพราะว่าสนุกดียกมาลูกนี้แหมเลวันเข้าไม่ถึงฮะ นี่แต่ว่าถ้าเป็นกองหน้าสไตล์ Fox in the Box นี่เรียบร้อยนะ พวกตระกูลFox in the Box เนี่ยมันจะเก่งในเฉพาะสไตล์Position Game หรือว่า Out wide นะ มันจะวิ่งหาตำแหน่งในการทำประตูดีมากๆนะในขอบเขตโทษนะ แต่วันนี้ผมใช้เป็นเลวันดอฟสกี้โอเค ดักได้สวยครับเบรดี้ บอลอยู่ที่รามินยามาล เบรดี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอการเคลื่อนที่ฮะ บอลอยู่ที่เดวิดเบคแฮม ออกข้างมาแฟรงค์ไลการ์ด โอ้ คาวานี่ฮะร่าง bullet header ด้วย ที่จริงผมน่าจะใช้เป็นคาวานี่นะมันผมก็มีอยู่นะทำกิจกรรมฟรีอยู่ โอเคฮะปึ๊บปึ๊บบอลอยู่ที่รามินยามาล รามินยามาลเบรดี้พยายามทำชิ่ง1-2เห็นช่องแล้วก็แทง แทงแบบนี้ก็ยกเลยฮะปึ๊บ ไม่ได้ลุ้นเนอะ แหมช่วงนี้เปิดไม่ค่อยเข้าหัวสักเท่าไหร่นะ ต้องจูนกันหน่อย โอเคฮะ เราก็ยังได้เป็นลูกเตะมุมอยู่นะ ช่วงนี้ก็เปิดไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนสูตรบ้าง อ่ะ ประมาณนี้นะ เสาไกลนะ ไปยืนออยู่ตรงนั้น แล้วก็ขอเปิดโค้งๆมาลูกนี้แหมก็ยังไม่ได้ลุ้นเหมือนเดิมฮะ บอลอยู่ที่อาคามฮาคิมี่ยิงเลยนี้รับติดมือเลยฮะ น่าเสียดายจริงลูกนี้น่าจะกดหลอดม่วงนะ โอเค บอลอยู่ที่ปาร์คจีซอง ออกข้างมา ตกเข้ามาแชนินโย โอเค ดักได้สวยครับเปเรดี้ บอลอยู่ที่โมเมดซาร่า นี่ฮะพยายามทำชิ่งไปเรื่อยโมเมดซาร่าทำชิ่ง1-2กับเปเรดี้ ออกข้างมาให้ราเฟล เลอาแทงมาลูกนี้ โยกมาลูกนี้ให้เลวานดอฟสกี้แหมโหม่งไม่ค่อยเข้านะช่วงนี้ แล้วเป็นเกมโต้กลับฮะ บอลอยู่ที่คาวานี่ แทงลูกนี้ให้ปาร์กีซองลูกนี้ให้เปิดไม่ได้ฮะ ต้องปิดเท้าเลยฮะ ปาร์กีซองล่างนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมี edge crossing นะโหม่งลูกนี้ เกือบได้เซฟฮะไซออนซูซูกิแต่ว่าโชคดีฮะ ลูกนี้ล้ำหน้าไปฮะ น่าเสียดายโอ้โหล้ำแก้หัวฮะ แหมถ้าตรงกรอบก็ยังไม่รู้เลยนะว่าไซออนซูซูกิเนี่ยจะเซฟได้หรือเปล่านะ แต่ว่า reaction เมื่อกี้ก็ถือว่าดีเลยนะ กระโดดเซฟ เปิดบอลยาวมาฮะไซออนซูซูกิมงชงมาไม่ได้ฮะ บอลอยู่ที่แชนินโย คาวานี่แทงมาลูกนี้ดักได้สวยฮะฮาคามฮาคิมิ ออกข้างมาที่โมเมดซาร่า จ่ายมาให้เปเรดี้ โรดี้เห็นช่องจ่ายออกข้างมาให้ลาเฟลเรอัล เห็นช่องมาแทงลูกนี้ก็เปิดวงเหมือนเดิมนะ ยกมาลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบอีกนะ แม่เลวานดอฟสกี้นะหรือว่าไม่ฟิตฮะวันนี้ บอลอยู่ที่ปากีซอง แชนิโยเขาก็จะเล่นสูตรเดิมเหมือนเดิมฮะเปิดโหม่งนะแต่เราต้องดักเท้าให้ได้ แล้วเป็นเกมโต้กลับ เอาไว้อยู่เอาไว้อยู่ฮะบอลอยู่ที่แชนิโย โอเคดักสวยอาคามฮาคิมิ บอลอยู่ที่เปรดี้ นิโคบาเรล่าออกข้างมาให้ลาเฟลเรอัล เทโอเฮอร์เนสแม่เจอแย่งเร็ว ดักคืนให้สวยให้เปรดี้ เลวานดอฟสกี้โมเมดซาร่าพยายามหาตัวจ่าย ออกข้างมาเทโอเฮอร์เนส แล้วก็หมดเวลาไปฮะทีมเราก็เฉือนชนะไปได้นะ1-0จากลูกโหม่งของเลวานดอฟสกี้โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนในสไตล์ Possession Game Coach เชฟฟอร์เมกานะที่มาด้วยระบบ 4-3-3 นะก็ จะเน้นออกริมเส้นนะเปิดมงเปิด cut back ทำชิ่ง 1-2 อะไรก็ได้นะแต่ว่าจุดเริ่มต้นนะจะมาจากริมเส้นนะเพราะว่าสไตล์โค้ชก็จะเน้นที่ริมเส้นเป็นหลักนะสำหรับสไตล์แผนนี้ นะก็ไปลองฝึกใช้กันดูนะมันก็จะเป็นแผนง่ายๆนะทำจี้ 1-2 นะแบบไงต่อบอลนะถ้าเจอไล่ pressing ก็สบายฮะแก้ press ได้สบายเลยนะสำหรับแผนนี้นะแต่ว่าต้องฝึกดีๆก่อนไปใช้นะ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งกับเขาบ้าง ก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ